สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับผมเราจะมารีวิวตัวนี่เลย นี่ เอช จี Universal Century นะครับ Mobile Suit Gundam Unicorn นะครับ อยู่ในภาค Unicorn ตัวนี้เลย นี่หล่อๆเลย แดงๆเลย เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์แปด ZOGOK Unicorn Version นะครับ Principality of Zeon Special Operation Mobile Suit นะครับผม หนึ่งต่อ
Okay.
หนึ่งร้อยสิบสี่ ผลิตปี สองพันสิบสาม เป็นบันไดสีฟ้าแล้ว หน้ากล่องของมันเนี่ยฮะ หล่อๆเลย art box แบบเท่ๆเลยนะ เห็นไหมนี่ตัวเป็นสีแดงนะ เหมือนซีก๊อกนะฮะ แต่คือมันคือ ZOGOK นะ เท่เลย หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะ มีทั้งมีดแล้วมีทั้งอาวุธของมัน เออเว้ย เท่ๆดี เอ้า เรามาดูด้านข้างกล่องครับ นี่ เป็นแบบนี้นะ หน้าหลังเป็นแบบนี้ปึ๊บ นี่นะ มีรายละเอียดออกมันจะเป็นยังไงนะ มีมีดดาบสองสีเลยนะครับ สวยดี อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะประกอบกัน อ้าวแกะครับผมวืบ นี่ มีถุงมาให้หนึ่งถุงนะครับ สองถุง สามถุง สี่ถุงนะครับผม แล้วก็นี่คู่มือการประกอบของมัน นี่หล่อไหม นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิ เท่ๆเลยอ่ะ นี่ โอ้โห มีอาวุธนะ เยอะเหมือนกันนะฮะ นี่วิธีการประกอบของมันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดของมันนี่จัดท่ามันก็เท่ดีเหมือนกันนะ คือเฮียเห็นว่าไอ้ตรงแบบอาวุธของมันเนี่ยมันดูจ้าบดีนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ แผงของมันนี่สีแดงนะครับผมมีสติกเกอร์มาให้นี่เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผมนี่แล้วก็เท้าของมันนะครับผมแผ่น part ใสนะครับผมเป็นมิดดาบใสๆนะครับ แล้วก็เป็นกระจกด้านหน้าของมันนะครับผมแล้วก็อาวุธนี่เห็นไหมนะฮะเป็นเหมือนลูกระเบิดนะครับผมแล้วก็ส่วนขาที่ตัดสีตัดกับสีแดงนะครับ ก็จะออกเป็นสีเทาๆหน่อยนะฮะแล้วก็อาวุธของมันที่อยู่ตรงด้านไหล่นะฮะอันนี้ก็เป็นลำตัวของมันนะฮะแผงก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแผงเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเราไปประกอบกันดีกว่า ว่ามันจะหล่อแค่ไหนแต่อันเนี้ยมันง่ายหน่อยเฮียแล้วก็อยากที่จะทำสีมันด้วย แต่คือว่าอาจจะแยกสีไปอีกคลิปหนึ่งก็ได้ครับผม เพราะว่าอยากให้รู้ว่าตัวมันเป็นยังไง สีมันเป็นยังไงเผื่อบางคนสนใจ เอาไม่ไปทำสีจะได้หล่อๆนะจ๊ะ ประกอบกันเลยดีกว่า ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัวนี้นะ นี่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  ZOGOK นะครับผม High Grade เอ็น เอส เอ็น ศูนย์แปด ZOGOK นะครับผมเป็น Unicorn Version นะครับ
Okay.
สีแดงมาแล้วนะ เท่มากเลยทุกคนนะ ตัวเนี้ยมันก็อยู่ฝ่ายไหนก็คงไม่ต้องบอกนะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะคือจริงๆแล้วมันก็มีแบบพวกซีก๊อกพวกอะไรเงี้ยตระกูลก๊อกก๊อกนะ มันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะเท่มากนะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยคือดีไซน์อย่างที่บอกไปอ่ะมันเป็นเหมือนตระกูลซีก๊อกแต่มันมีความพิเศษของมันนะความพิเศษของมันถ้าทุกคนได้เห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามุมแมลงนะไอชิ้นพวกเนี้ยถอดออกมาได้เลยนะมันเป็นอาวุธของมันนะครับผมแล้วก็ตัวของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแบบว่าตัวป้อมๆนะมีแขนออกมาคือมันไม่มีหัวทุกคนแล้วก็มีแขนนะมีแขนที่มันเป็นเปรียบเสมือนท่อเหมือนพวกซีก๊อกพวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะตัวนี้มีดาบอ่าให้ดูก่อนนี่ นี่นะฮะมีมีดดาบให้มาสองอันเลยนะครับผมให้มาสองอันแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีมือให้มาสองอันเอาไว้เปลี่ยนจับท่าอะไรหลายๆอย่างนะครับผมคือคือว่ามัน นี่ ดาบเป็นทึบเป็น ใสนะฮะแล้วก็มีไอ้ตัวนี้นะครับผมเขาเรียกว่าระเบิดแล้วกันมีมาให้คู่หนึ่งคือสามารถที่จะเหน็บคู่กับ ด้านหลัง backpack ได้ backpack ของมันนี่ก็มีแบบมีความน่ารักนะคือมีไอพ่นมีไอพ่นนะคือถ้าเกิดใครเอามาทำสีเฮียว่ามันน่ามันมันเท่ดีนะฮะนะฮะดีไซน์ของมันแบบนี้ขา ก็คล้ายๆกับพวกเอ่อซากุพวกอะไรประมาณนี้นะฮะสิ่งที่แต่คือว่ามันให้สติกเกอร์มาเป็นขีบที่แขนที่ อาวุธเนี่ยซึ่งเฮียไม่ได้ติดคืออย่างที่บอกไปเฮียอาจจะเอาไปทำสีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมของมันน่ะคือมันดูแบบเท่ดีนะทรงตัวกลมกล่อมนะถ้าจะให้ดูเนี่ยนี่เห็นไหมนะตาของมันเนี่ยสามารถที่จะถอดกระจกได้นะครับผมแล้วก็บิดลูกตาไปขึ้นลงซ้ายขวาได้นะฮะแล้วก็หน้าอกของมันนะมีความแบบเป็นหุ่นยนต์เป็น robot เหมือนเหมือนแบบ อ่าพวก ดำน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีนี่ขาเอวนะเป็นเหมือนกกนกางเกงในนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขาตรงนี้ก็คือเป็นป้องๆเหมือนกับแขนของมันแล้วก็ส่วนเท้าขาด้านล่างเนี่ยมันก็จะดีไซน์เหมือนอ่าตระกูล แซกพวกอะไรพวกนี้นะฮะคือตัวเนี้ย ความหล่อหรือความพิเศษหรือความเท่ของมันเนี่ยก็คือตั้งแต่หน้ากล่องแล้วนะฮะมีไอตัว บูมแมลงของมันเนี่ยเป็นชิ้นๆเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าถอดออกมามันคืออาวุธของมันแหละก็คือถอดออกมาได้ทุกอันนะฮะก็คือมีข้างละห้าอันนั่นเองนะฮะ เฮียคิดว่าไอตัว ZOGOK ตัวนี้มันมีความเท่ของมันในตัวนะฮะซึ่งด้วยของดีไซน์ของมันนะฮะตัวนี้ก็คือราคามันคงไม่แพงประมาณห้าร้อยอะไรประมาณเฮียจำราคาไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เป็น high grade Unicorn Version นะฮะสีที่มันให้มาเนี่ยก็คือว่าตัวของมันเนี่ยคือเห็นไหม มีสีแดงนะครับผมแดงแบบแดง อ่อนๆแดงปูนแดงอิฐอะไรประมาณนี้แล้วก็มีแขนนะครับผมนะเป็นสีออกเทาเข้มนะฮะแล้วก็ส่วนขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคลิป ที่เป็นสีเทาๆออกม่วงๆนิดนึงนะครับผมก็ ทำออกมาถือว่าตามสไตล์ อ่า ซีออนนะครับผมเท่ดีนะเฮียชอบนะเพราะในตระกูลหุ่นพวกนี้ตอนที่เฮียยังไม่รู้จักกันดั้มนะก็คือจะเห็นว่าเป็นกันดั้มตัวหนึ่งแล้วก็จะมีพวกซีก๊อกเป็นอะไรคือเอ่อ มันโดดเด่นว่า หุ่น ไม่กี่ตัวที่ให้นึกถึงกันดั้มนะครับผมเออ เท่ดีนะ จุดขยับของมันดีกว่านะครับผมแขนของมันเนี่ยเนี่ยมันบิดได้อิสระนะเพราะพวกนี้เปรียบเสมือนท่อนะฮะมือเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมือมันสามารถที่จะเอ่อยืดได้นะครับมันให้มาไอตัวยืดได้เนี่ยมาสองอันนะมันสามารถที่จะยืดออกมาคือเป็นหมัดยืดได้แล้วก็มีอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับเท่ดีให้มือมาสองอันด้วยนะครับเอวนะครับขยับได้แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัว ท่อด้านหลังเนี่ยมันยึดอยู่กับเอวนะแต่คือมันก็ให้ตัวได้ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่ครับผมขาเนี่ยมันก็นี่ประมาณนี้นี่บิดได้นะอิสระนะฮะ งอนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วข้อเท้าตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินหน้าเดิน ซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเป็นจอยนะครับผมก็ถือว่าเท่ตัวหนึ่งนะสำหรับเจ้า ZOGOK นะฮะคือเนี่ยไปหาดูนะหน้าตาเป็นแบบนี้หน้ากล่องมันก็ดูเท่ๆนะเราสามารถที่จะเอาอาวุธเนี่ยที่เหน็บด้านหลังเนี่ยมาถือได้นะก็ มันมีอาวุธที่ค่อนข้างที่จะแปลกนอกเหนือจาก เนี่ยดาบที่มันให้มาสองอันสามารถที่จะเปลี่ยนจับเป็นสีได้หรือบางคนที่จะไปทำสีก็เท่ได้นะครับเอาไปเนี่ยไอ้พวกตรงนี้มันเป็นเงินเงิน ตาด้านใน พวกท่อ ระหว่างแขนแล้วก็ขาเนี่ยตัดเปลี่ยนสีนะเราไปดีไซน์สวยเท่ตัวนี้ล่องของมันมีไม่ได้เยอะสติกเกอร์ของมันมีไม่ได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ให้มาก็คือว่าลูกเล่นของมันตรงนี้มันถอดได้หมดนะครับผมมันก็จะมีลูกเล่นของมันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันแต่ถ้าเกิดในมุมของเฮียถ้าเกิดสมมติว่าเราชื่นชอบGUNPLAนะมีคู่ไว้ในคอลเลกชันเนี่ยก็ถือว่าเท่เหมือนกับพวกZOGOKพวกอะไรนั่นเองนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดให้การต่อสนุกเฮียให้ห้าดาวเว้ยแล้วก็ความคุ้มค่าเฮียก็ถือว่าห้าดาวเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะครับความสนุกในการต่อก็ห้าดาวเช่นเคยนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะไปทำสีไปเดินล่องไปเดินลายไปเปลี่ยนสีเนี่ยเฮียคิดว่ามันก็น่าที่จะสนุกเหมือนกันนะครับเฮียคิดว่าเป็นตัวที่น่าเก็บตัวหนึ่งเลยถึงมันจะ ไม่ได้โดดเด่นอะไรทั้งนั้นแต่ เอกลักษณ์ของมันถือว่า มันต้องมีอีกแล้วนะครับไม่ได้มาป้ายยาแต่คือว่า ดีไซน์ของมันเท่โว้ยอ่ะถ้าใครชอบก็ไปลองหากันดูครับผมร้านGUNPLAใกล้บ้านคุณก็น่าจะมีอยู่นะครับผมไม่ได้หายากสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่ามัสเกตหรือ เอ็ม จี มีหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวZOGOKตัวนี้นะฮะใครชอบไปลองดูกันครับผมแล้วก็ อยากให้เฮียประกอบตัวไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็จะไปหามาให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงตัวนี้เท่ ซะจริงๆเป็นตัวที่มันไม่มีหัวเว้ยแต่มันเท่นะเอกลักษณ์ของมันอยู่เนี่ยบริเวณตัวของมันอะนะฮะไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่ใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปดู ถ่ายใกล้ๆมันจะสวยแค่ไหนใครอยากทำสีตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าทำสีหรือเอาไปลองทำสีเพราะว่าชิ้นส่วนมันมีไม่ได้เยอะแล้วก็ เท่ดีนะฮะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน